โซดา โซดา
<laughs> อุ้ยอุ้ยตกใจ
ทำไมมาตกใจเราอะ หนีอะตัวเนี้ย หนีบ่อยมาก โซดาโซดา
หนีได้ยังไง
โซดา พี่โซ แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่
อย่าเดินลูก
แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่โซกลับเลยเหรอ
เหนื่อยง่ายแล้วไงลูกเดี๋ยวนี้
พี่โซเลย พี่โซ
นี่ก็จะกลับแล้วเนี่ย
คุณตาโซดาเนี่ย
คุณตาโซดาแล้วคุณตาเหนื่อยแล้ว
คุณตาเหนื่อย คุณตาเหนื่อย
คุณตาไม่เดินเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ เดินแล้วก็กลับเลยดูสิ ไม่ค่อยเดินแล้วลูกอันนี้ตัวอะไรแมวเหรอ
ใช่ครับ ดีๆ <laughs> อายุเยอะแล้ว
น้ำตาลเดิน
13 ตอนนี้14 ยังอะ
3 แล้ว ยังครับ นู่นมีนาหน้าถึงจะ14
อีกนานมากอะ คุณ
อีกหลายเดือนอันนี้เพิ่ง 13กว่า
ตาเนี่ย คุณตาไม่ไหวแล้วคุณตานะ
คุณตาเหนื่อยไงลูก
13
ตาเหนื่อย
กลับก่อนไหมโซดา กลับก่อนไหม
<laughs> ไปไหมจะไปไง bye bye ที่ bye bye ที่
โซดาไม่ไหวแล้ว
ยืนนิ่งเลยตัว มาไหม นี่ <laughs>
นั่นไง โซดาวิ่งเหรอ
ทำไมคะลูก จะกลับแล้วเหรอ เขายังเล่นอยู่เลยอ่ะปะ
เฮ้ยเพลงขึ้นอะ
ไปเรียกไปเต้นกับเขาเลย
ไม่เอา
<laughs>
เพลงขึ้น อุ้ยบ่อน้ำเนี้ยอันตรายมากเลยนะเนี่ย
ใช่อย่าไปเดินริมครับ ลึก
ลึกเกิน
มันลึกบอกชิมันลึกหนูยืนมอง
มันบอกยืนมองแล้วมันบอกว่าอย่ามันลึกอย่าลงไปนะมันลึก
<laughs>
หนีอีก <laughs>
ไปไหนอะลูก
โซดาโซดา โซดาทำอะไรอยู่ เพลงอะไรเนี่ยมันมากเลยเนี่ย
เนอะมันมากเลย
เพลงเนี้ยมัน
ไปเต้นเลยเต้นตามเขาเลย
ไม่เอา
น้ำอย่าเดินขวางสิลูก
อย่ายืนขวาง หนีหนีหนี
<laughs> หนีเลยหนีเลย
ทำไมหนีผมอะ
ได้แล้วมันวิ่งงั้นแหละครับ โดนพ่อตามมันยังใช่ไหม
มาแล้ว